สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะ อยู่ในช่องของติ๋ม กุสุมา ลำเพลิน Official นะคะ อยากให้ฮู้จัก อยากให้ฮู้จักว่าตอนเช้าแม่ติ๋มเฮ็ดหยังแน่ ตอนนี้แม่ติ๋มตื่นแล้วเด้อ ตื่นท่องเพลงแล้วนะคะ คันตื่นสวยมันก็สิแบบว่า ก็สิจำหยังบ่ได้นะพี่น้อง ตื่นรีดผ้าไปนำ อาบน้ำแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ เพิ่นสิจัดลอยกระทงกัน พี่น้องก็เข้ามาเบิ่งกลุ่มปิดเด้อ มื้อแลงเด้อ ลอยกระทง ได้ยินข่าวว่าแม่ติ๋มสิเป็นกรรมการว่าซั่น จักสิเป็นจริงแท้ส่ำใดก็คอยติดตามเอาพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ กดซับสไครบ์ให้แม่ติ๋มนำแน่ กดติดตามให้ด้วย กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นำพร้อมนะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ลงคลิปใดพ่อแม่พี่น้องก็ให้การต้อนรับขับสู่เป็นอย่างดี บ่ว่าแม่สิเฮ็ดอิหยัง กิจวัตรประจำวันนะคะ ตอนนี้รีดผ้าก็บ่รู้ว่าสิแล้วตอนใด พี่น้องกินข้าวเช้าไปเนาะ ตอนนี้ก็สิแม่น 2 โมงกว่าแล้วนะพี่น้องเนาะ อากาศหนาวแล้วก็พากันดูแลสุขภาพแหน่เด้อ เพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลง มื้อแลงก็มีแมวล่าคือเก่าแหละพี่น้อง แมวล่ามาแล้ว ผู้ลางคนก็ว่า โอ้ย บ่ได้เบิ่ง แต่ละมื้อก็นอนบ่หลับ ว่าซั่น เพิ่นว่า ติดเนาะ ติดรายการแมวล่าเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อวานนี้กับแม่ติ๋มก็มาพร้อมลูกสาวสุสายใย อาศัยรถเพิ่นมา พออาศัยลูกมา เพราะว่ามันเที่ยวเส้นทางเดียวกัน แฮงย้านบ่ทันแมวล่าอยู่ ก็มาฮอดก็ประมาณบ่าย 3 โมงกว่าๆ นี่ล่ะ มาฮอดบ้านแพง เพื่อที่ว่าสิเข้ารายการแมวล่าเนาะ ลางคนก็ว่าเบิ่งแมวล่า โอ้ย แม่ติ๋มคือบ่ปากแน่ คือเงียบแท้ ว่าซั่น <laughs> คือสิแม่นเมื่อยรถพี่น้อง ก็เลยบ่ค่อยเว้าปานใดเมื่อวานนี้ คันเว้าก็จักสิเว้าหยังเนาะ เว้าบ่เก่ง แต่ว่าให้ร้องให้รำก็พอได้อยู่ แต่ว่าให้เว้าคือจั่งเป็นโฆษกเป็นหยังนี่ โอ้ย แม่ติ๋มเว้าบ่เป็น เว้าบ่เก่ง ก็ขี้อายอยู่เด้ ยามเว้าก็ได้ บ่คือยามรำเด้ รีดผ้า คันบ่รีดก็บ่เป็นตานุ่ง ก็เลยรีด อากาศเย็นแล้วก็พ่อแม่พี่น้องก็ พากัน รักษาสุขภาพกันแล้วกันเด้อ ดูแลเจ้าของ โรคภัยไข้เจ็บก็โอ้ยอย่าสมาเบียดเบียนเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะแม่ติ๋มเป็นกำลังใจให้กันแล้วกันเด้อ ว่าสิย่างไปถ่ายโดมให้เบิ่งนั่นล่ะ ถ่ายอากาศตอนเช้าว่าเป็นจั่งใดตอนนี้แดดออกแล้ว คาท่องเพลงจนแดดออก เปิดประตูออกมาโอ้ยแดดเต็มฟ้าเลยพี่น้อง ตื่นเช้ามาก็จักสิเฮ็ดอิหยังเนาะ <laughs> บ่มีแนวเฮ็ด พุ้นละ มื้อแลงพุ้นละเด้อ แม่ติ๋มสิเป็นหยังก็คอยถ้าเบิ่งเอาลอยกระทงก็ได้เพิ่น จัดกิจกรรมตั่ว กิจกรรมคือลอยกระทงนะคะ แม่ติ๋มก็สิอัดคลิปลงเรื่อยๆว่ากิจวัตรประจำวันเราเฮ็ดหยังแหน่เราตื่นเช้าขึ้นมาเราเฮ็ดหยัง เราไปไสเราเฮ็ดอิหยังอยู่เราอยู่หม้องใดอันนี้ก็หม้องอยู่หม้องเซาก็ อยู่ใกล้ๆนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง เนี่ย อันนี้ก็เป็นข้างเวทีนะคะ ข้างเวทีสาวน้อย โอ้ยลมแล้วพี่น้องลมไม่ไหวแล้วมึงลมดู อันนี้ก็เป็นโดม เป็นโดมนะคะ อยู่ทุ่งนาก็ อยากเงียบจักหน่อย เดี๋ยวแม่ติ๋มสิถ่ายต่อให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศตอนเช้านะคะสิเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้คือห้องแม่ติ๋มนะคะ ห้องแม่ติ๋ม ต่อมาก็สิเป็นห้อง ยายจื่น ห้องยายจื่นอยู่นี่ตื่นไปเนาะยายจื่นนี่เนาะ สวัสดีค่ะพ่อตื่นแล้วติ
โอ้ยตื่นแต่โดนแล้ว
ป๊าดเห็นท่องเพลงอยู่พี่น้อง <laughs> ท่องเพลงหยังพ่อ
โควิดเมื่อไหร่จะหยุดเสียที
ตื้ออันแต่งเอาเลยแม่นบ่
แจ้งให้เขา
ป๊าดโธ่อีพ่อข่อยมาเก่งแต่อีพ่อแหลมเราตื่นแต่เช้า
ว่าส่งให้ว่าจะส่งให้เขาอยู่
นอนพร้อมกันแต่ว่าเราตื่นก่อน <laughs> โอ้แข็งแรงคักพ่อข่อย
เออ พอนอนบ่หลายตัว
พ่อกินข้าวไป
บ่ไปตัดผมมาแต่มา
อ๋อ พ่อสิไปไสล่ะนี่
การ สิไปหากินข้าวเฮ็ดแนวกินข้าวติ
อ๋อ
กินแล้วบ่ข้าว
ได้ ย่างพ่อได้หยังกินตอนเช้า
ฮะ อุ่นข้าวไว้หั่นน่ะยังว่าสิกินกับหยัง
บ่ได้ ไปใส่ลั่นใส่หยังล่ะติพ่อเช้าไปแล้วบ่ น้ำมันลงแล้วบ่
ใส่ได้4 เดือนนั่นล่ะมัน ก็มือ10 มือเขาพยายามเทื่อนึง
อ๋อ
พยายามมือไป4 เดือนกับอีจื้นก็บ่มีหยัง
<laughs> บ่ได้ก็เลยบ่ไปอีกติพ่อ
เออก็เลย ชวนยายหนุ่ยอยู่เมื่อวานนี่ ก็นู่นนี่ก็เลยไปนึ่งปลา
เออ
ที่ลอยเอามาให้นะ
อ๋อ
โอ้ยปลา ก็บ่แซ่บคือหยังปลาลมควนเนาะปลาที่ได้ปลา
เออ อีพ่อเฮาก็ตื่นแล้ว
ปลาย้อนนะ
นะคะ อันนี้ห้องอีพ่อแหลมอันนั้นห้องยายจืน แม่ติ๋มก็สิพาย่างเลาะ มันก็สิมีชั้นสองอยู่พี่น้อง สวัสดีค่ะอาจารย์ อาจารย์ทินเราก็ตื่นแต่เช้าจังว่า <laughs> อยากตื่นมาถ่ายคลิปความเคลื่อนไหวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ อันนี้เป็นโรงซ้อม เบิ่งโดมดูพี่น้อง เพิ่นถ่ายเอาโดมได้คนยอดเบิ่ง 30,000 40,000 แม่ติ๋มถ่ายสิมีคนเบิ่งให้บ่น้อเนาะ เบิ่งดู เฮ็ดแล้วหมดแล้ว ต่อเถือบข้างมา ฝนตกก็สบายบ่สาดบ่หยังแล้วฝนตะกี้ฝนตกมันสาดเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดทันแล้ว บรรยากาศดีพี่น้องอันนี้เป็นสาปลาแม่ติ๋มสิพาไปเบิ่งสาปลา ปลูกตะไคร้ปลูกหยังเต็มทั้งดอกแค ปลาอันนี้เป็นปลาสาปลาเพิ่น ปลาก็สิหลายอยู่ตัวเนาะ เนาะ ทางพุ่นเป็นโรงครัว มีตะไคร้มี โอ้ ดอกแค มีปลา มีสาปลา บรรยากาศตอนเช้าแดด พอซอแซนกก็กำลังออกหากิน คือกันล่ะกับคนก็ได้ คนก็ต้องปากกัดตีนถีบทำมาหากินเนาะพี่น้องเนาะ กว้างขวางบักคักหม้องอยู่หม้องเซาเพิ่นก็ได้ อันนี้บ่โจเพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดโรงซ้อมดนตรีว่าซั้น แต่ว่าตอนนี้นักดนตรีบ่ทันได้ย้ายมา ทันได้เสร็จสมบูรณ์ปานใดอยู่ แม่ติ๋มสิพาไปเบิ่งข้าวอยู่ทุ่ง ฝากกดติดตามแหน่เด้อพี่น้องเด้อ กด Subscribe นะคะ ในช่องติ๋ม กุสุมา ลำเพลิน Official นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจกันแล้วกัน บ่ว่าแม่ติ๋มสิลงคลิปใดพ่อแม่พี่น้องก็ให้การต้อนรับขับสู่เป็นอย่างดี ป๊าด ข้าว หว่างแม่ติ๋มไปหว่างหั้นบ่ทันได้เหลืองนี่เหลืองแล้ว เหลืองกล้วยแล้ว ใกล้สิได้เกี่ยวแล้ว อีกจักหน่อย อีกบ่กี่มื้อก็สิได้เกี่ยวแล้วพี่น้อง คิดฮอดบ้าน คิดฮอดทุ่ง คิดฮอดนา แต่ว่าบ้านแม่ติ๋มบ่มีข้าวดอก แต่กี้มีอยู่ แต่กี้ปลูกข้าวอยู่ บัดนี้เป็นป่ายางหมด บัดนี้ก็เลยบ่มีข้าว ผู้ใดกินข้าวใหม่ก็เอามาส่งแหน่เด้อ ผู้ใดมีข้าวมีน้ำก็มาส่งแม่ติ๋มแหน่ โอ้ย ออนซอนข้าวพี่น้อง นี่เป็นหนองปลา คือสิแม่นเพิ่นปล่อยธรรมชาติบัดนี้ก็ได้ ปลาเป็นตาหลายอยู่เด้ หม้องนี้ก็ได้ พุ้น ปลา ในน้ำมีปลา ในนามีข้าวเพิ่นว่า ป๊าด ข้าวงามคักพี่น้อง โอ้ย คิดฮอดบ้านเด้ เป็นเด็กน้อย อีพ่ออีแม่พาเกี่ยวข้าว ค่ำมืดปืดตาก็บ่ได้ขึ้นเด้ เฮ็ดนาสมัยแต่กี้ โอ้ย พวมแล้ว พวมกำลังสิได้เกี่ยวแล้วพี่น้อง เบิ่งทุ่งนา อันนั้นก็เป็นบ้านบอสโจนั่น หลังนั้นก็ได้ ทุ่งนาทางข้างทางพุ้นก็เป็นทุ่งนา แม่ติ๋มหั้นบ่ได้ถ่าย ออนซอนข้าว ออนซอนน้ำ คุณข้าวคุณน้ำ เพิ่นว่า โอ้ย อยากกินข้าวใหม่หอมๆ นึ่ง หอมๆ กินโรยเกลือยามมื้อเช้าคือสิแซ่บ เบิ่งดูพี่น้อง สุดสายหูสายตา ทุ่งนา แม่ติ๋มก็ถ่ายความเคลื่อนไหวให้เบิ่งนะคะ ผู้ลางคนก็อยู่ไกลเนาะ อยู่เมืองนอกก็มี คิดฮอดข้าว คิดฮอดน้ำ คิดฮอดยามเกี่ยวข้าว ลมหนาววอยๆ โอ้ย อันนี้คือบรรยากาศตอนเช้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะ ความเคลื่อนไหวของแม่ติ๋ม ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ แม่ติ๋มก็สิหยุดคลิปไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวแม่ติ๋มก็สิถ่ายให้ลงเรื่อยๆ ถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณนะคะ ติดตามช่องแม่ติ๋มเด้อ ติ๋ม กุสุมา ลำเพลิน Official ด้วยนะคะ โปรดติดตามคลิปหน้ากันแล้วกันเด้อพี่น้อง ขอบคุณค่ะ